ก็แนะนำการปฏิบัติ สำหรับ โยคีโยคินีทั้งหลาย ซึ่งวันนี้ก็เป็นวันแรก 1 มิถุนา 2566 โครงการนี้ก็ตรงกับในช่วงของวัน มาฆบูชา วิสาขบูชา ซึ่งวันเพ็ญกลางเดือน 6 แล้วก็เป็น ตรงกับโครงการและก็วัน เฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าราชินีด้วย ก็ปฏิบัติคู่กันไป ก็ถือว่าเป็นการแนะนำผู้ปฏิบัติในเบื้องต้น ด้วยตรง ที่ว่าการปฏิบัติของผู้เข้ามาใหม่ในเบื้องต้นเนี่ยก็จะมีความกังวล ลังเล แล้วก็ยังถูกสิ่งที่เป็นฆราวาสธรรมการครองเรือนการใช้ชีวิตฆราวาสยังถูก ลุมเล้าอยู่ ภาพยังติดตาอยู่ เสียงยังคง ได้ยินอยู่ ยังคงจำเสียง ความคลองเรือนอยู่แล้วก็ยังคงมีการเคลื่อนไหว กิริยาใดๆเป็นแบบฆราวาส ไม่ใช่นักบวช จึงเป็นเรื่องที่ ต้องปรับ แล้วก็ค่อยๆเติมกายวาจาใจที่มีสติ กำหนดลงไปในการเคลื่อนไหว เขาจึงเรียกว่ามีการงานใหม่ การงานใหม่นี่แหละ จึงเรียกว่ากรรมฐาน เวลาเรามาอยู่ที่นี่ เราจะมีงานทำอย่างเดียวกัน ไม่มีงานในเรือน ไม่มีความเกี่ยวข้องด้วยเรือน จึงเรียกว่าเป็นปัณฑรังคะบุคคลออกจากเรือน ทำไมจึงออกจากเรือนก็ เพศ ของเราก็เปลี่ยนแล้วเนี่ยตอนนี้ ไม่ใช่บุคคลธรรมดานะ ไม่ใช่บุคคลผู้ไม่มีศีลไม่ใช่บุคคลผู้รักษาศีลห้า แต่ว่าเป็นผู้ที่มีศีลแปด การนุ่งการห่มก็เปลี่ยนไป ก็เป็นสีขาว เป็นเครื่องมือเป็นเครื่องหมายของปัณฑรังคะบุคคล ผู้ เว้นจากเรือน ทีนี้ก็จะเข้ามาสู่ในเรื่องของการกำหนดและก็การปฏิบัติ ก็เป็นหน้าที่ของครูบาอาจารย์เมื่อสักครู่ก็มอบกาย คือแต่ละคนมีกาย และก็ชีวิต ชีวิตก็มีอยู่สองอย่างมีรูปชีวิตกับนามชีวิต สองอย่างนี้เกื้อกูลกันอาศัยกัน มอบรูปมอบนามมอบชีวิตมอบกายอัตภาพและร่างกายถวาย แด่พระพุทธเจ้า ถวายจริงหรือเปล่า <laughs> ถวายมากน้อยแค่ไหน ศรัทธาแค่ไหนเป็นเรื่องเฉพาะแต่ละบุคคล เดี๋ยวไปดูเรื่องข้อวัดและปฏิบัติที่พัฒนาขึ้นมากน้อย มีกำลังไม่มีกำลัง พอมอบแล้วก็มอบกายถวายชีวิต ต่อครูบาอาจารย์ทั้งหลายเพราะฉะนั้นชีวิตของโยคีทั้งหลาย ก็เป็นชีวิตที่ไม่ปกติ นะไม่ปกติจะมีผู้ดูแล จะมีสรณะใหม่ ซึ่งเป็นสรณะที่ เคยนับถือแล้วนั่นแหละ ถึงพระพุทธเป็นสรณะที่พึ่งที่ระลึกถึงพระธรรม เป็นสรณะที่พึ่งที่ระลึกถึงพระสงฆ์เป็นสรณะที่พึ่งที่ระลึก แต่ว่าจะมีความเข้มข้นมากขึ้นในระยะเวลา5วันนี้ เวลาเราจะทำสิ่งใด เราก็จะมีความเคารพมีความยำเกรงในพระพุทธเจ้า ซึ่งเป็นพระศาสดาของเรา จะทำอะไรจะเคลื่อนไหวอะไรจะพูดจะอะไรเราก็จะมีความเคารพในพระธรรม ซึ่งเป็นคำสอน เป็นเนื้อหาคำสอนที่เราจะประพฤติปฏิบัติ ช่วยคุ้มครองปกป้องรักษาเรา เมื่อผู้ปฏิบัติปฏิบัติตามก็จะไม่ตกไปในที่ชั่ว และก็จะอยู่เป็นสุข ธรรมจารีสุขังเสติ ผู้ปฏิบัติธรรมย่อมอยู่เป็นสุข ในส่วนตรงนี้เป็นสิ่งที่สำคัญ พอเวลาเรา นับถือพระพุทธพระธรรมเป็นสรณะแล้วเนี่ยแต่ผู้ที่ดูแลเรา กระชับเราดูแลเรากลับเป็นสังฆรัตนะ เป็นพระสงฆ์ก็คือครูบาอาจารย์ ในที่นี้เขาจะเรียกว่าพระวิปัสสนาจารย์ที่ดูแลเรา เพื่อให้เกิด พื้นที่ และก็เวลาที่น้อยๆแบบนี้ เราจะมีสติ มากขึ้นมีความระมัดระวังมากขึ้นควรคิดสิ่งที่ควรคิด ควรทำสิ่งที่ควรทำควรพูดสิ่งที่ควรพูด พอมีกรอบมีระเบียบมีแรงจูงใจ มีข้อประพฤติปฏิบัติอย่างนี้เขาจึงเรียกโครงการนี้ว่าโครงการปฏิบัติธรรม ก็เป็นสิ่งที่ ไม่ได้เกิดขึ้นบ่อย นักบนโลกใบนี้ ไม่เกิดขึ้นบ่อยนักในจักรวาลนี้นะ พระพุทธเจ้าจะอุบัติเกิดขึ้นก็ยาก จะใช้ชีวิตความเป็นอยู่เป็นมนุษย์เนี่ยอยู่ให้รอดและปลอดภัยก็ยาก จะได้พบ พระพุทธเจ้าก็ยาก จะได้ฟังธรรมแบบนี้ก็ยาก มันมีเวลาจำกัดเมื่อพระพุทธศาสนา อุบัติเกิดขึ้นแล้ว พระพุทธเจ้า อุบัติเกิดขึ้นแล้วแม้ไม่ทันพระองค์ เรายังมีชีวิตอยู่ไม่เจ็บ ไม่ ล้มหมอนนอนเสื่อ ยังเคลื่อนไหวร่างกาย ได้ แล้วก็พระสัทธรรมก็ยังมีการประกาศเป็นไปเพราะฉะนั้น ให้เราได้ขวนขวาย ทำกุศลคุณงามความดีอย่างที่สุด จะแนะนำอะไรกันนักหนา บางคนบอกในใจนะ <laughs> จะแนะนำอะไรนักหนาเนี่ย มาทุกครั้งก็ทำอย่างนี้ทุกครั้ง ความเข้มข้น และความประณีตของกุศลที่กำหนดลงไปเนี่ยมันต่างกันนะ ต่างกัน บางคนมาครั้งแรกละเอียดมีกำลังกุศลมีความละเอียดมีกำลัง พอครั้งต่อมาอ่อนลง ไม่มีกำลังไม่ละเอียดเหมือนครั้งแรก หนักๆเข้าหายไปเลย <laughs> ก็มี นะก็มีแต่บางคนก็เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นบางคนก็ทรงตัว เพราะฉะนั้นครูบาอาจารย์จึงเป็นสิ่งที่สำคัญ ในบรรดา การปฏิบัติธรรมที่เป็นสัปปายะทั้ง7นะ จะเป็นอาวาสจะเป็นที่พักที่อาศัยอาหารการกินการบริโภค กัลยาณมิตรการสนทนาพูดคุย ความเย็นความร้อน หลักธรรม มีความสำคัญหมดเลยในเรื่องของการสัปปายะ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้รับสิ่งสนับสนุนในการปฏิบัติธรรมเนี่ยละหลากหลาย โดยที่ เรานึกเองนะ ตลอดไม่ได้ ต้องมีครูบาอาจารย์คอยดู คอยเป็นกัลยาณมิตร ให้แก่เรา เพราะความศรัทธาเนี่ยมัน มีขึ้นมีลง มีมากมีน้อย เหมือนกับเครื่องใช้ไม้สอยทั้งหลายใช้ไป บ่อยไปก็ผุพังหมดเสื่อมสลายไปศรัทธาก็เป็นอนิจจัง เป็นสังขารธรรมที่เป็นอนิจจัง ความเพียรก็เป็นอนิจจังเพียร อยู่ในบัลลังก์พอออกนอกบัลลังก์แล้วก็ ไม่เพียรแล้วแต่เพียร ในบัลลังก์เพียรไปเพื่อกำหนด ระวังบาปละบาป เจริญกุศลรักษากุศล แต่พอออกจากบัลลังก์การปฏิบัติแล้วความเพียรนั้นกลายเป็นเพียรเพื่อระวังกุศล เพียรเพื่อละกุศล เพียรเพื่อเจริญบาปเพียรเพื่อรักษาบาป สำหรับบางคนที่เป็นผู้ใหม่ก็จะตกอยู่ ในข้อนี้ประธานไม่เกิด ครูบาอาจารย์จึงต้องคอยดู คอยเติมเต็มให้กำลังใจ เหมือนวัว เหมือน โค สมัยโบราณที่เขาไถนา อยู่ๆไปจับมันไถเลยไม่ได้นะ มันไม่รู้เรื่องเลยว่าอะไรคือแอก อะไรคือไถอะไรคือร่องอะไรคือรอย อะไรคือพืชอะไรคือผลาญอะไรคือเชือก อะไรคือการบังคับ เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา โคนั้นจะต้องถูกฝึก เทียมโค ฝึกให้เดินซึ่ง ฝึกไถเนี่ยฝึกเดินเนี่ย การบังคับด้วยเครื่องมือต่างๆด้วยพันธนาการด้วยแอกที่คล้องคอเขาเนี่ย เขาก็จะไม่คุ้นเคยก็จะเกิดความรำคาญ จะสลัดบ้างจะหนีบ้าง แต่เมื่อนาย คนที่ฝึกโค ฝึกบ่อยๆเทียมบ่อยๆและเป็นเวลา ซ้ำไปซ้ำมาซ้ำมาซ้ำไปหนักๆเข้าโคก็จะเป็นแล้วก็จะนิ่ง ก็จะไถนา ทำการ ปลูกพืชปลูกผักได้สำเร็จ ผู้ปฏิบัติก็เหมือนกัน มาใหม่ๆก็จะไม่ค่อยได้ มีความเข้าใจจนมากนัก เพราะว่าเครื่องมือในการปฏิบัติมีเยอะหลายอย่าง ไหนจะต้องกราบสติปัฏฐาน กราบธรรมดากราบได้ไหมได้ แต่ยังไม่มากพอยังไม่ดีพอมีการกราบที่มากกว่านั้นเขาเรียกกราบสติปัฏฐาน กราบช้าๆกำหนดดูความเคลื่อนไหวของกายช้าๆเรียกกราบสติปัฏฐาน ไหนจะเป็นการแผ่เมตตาซึ่งมีบทให้กำหนด เพื่อให้เราได้ รู้จัก แสวงหาความสุข ว่าเมื่อเรารักความสุข เกลียดความทุกข์ฉันใด สัตว์ทั้งหลายก็รักสุขเกลียดทุกข์ จึงสร้างสุขให้เกิดกับจิตตัวเองเป็นพยาน แล้วก็แผ่ไปที่คนอื่น อาศัยอารมณ์ก็คือสัตว์อื่นทำให้เกิดเมตตา เมื่อทำบ่อยๆทำมากๆจิตมันก็จะเบาลง มีความเมตตา แล้วก็กำหนดกรรมฐานอื่นก็คือการเดิน เดินก็คือเดิน ยก ขาซ้ายขาขวา ยกหนอ เหยียบหนอ ยกหนอย่างหนอเหยียบหนอระยะที่1ที่2ที่3ไปตามลำดับแต่ว่ามีการจดจ่อใช้จิตจดจ่อกำหนด เป็นเรื่องการทำงานการเดินนี้เป็นงานงานนี้เป็นกรรมฐาน เมื่อเดินในระยะที่กำหนด พอสมควร เอาผลจากการเดิน ก็คือสมาธิที่เกิดจากการจดจ่อบริกรรม มานั่งนะก็จะเชื่อมต่อในอิริยาบถนั่งแล้วก็กำหนด ในอิริยาบถนั่งต่อ น่าจะเป็นการดูภายในกายของตนกำหนด โดยอาศัยลมหายใจที่มันเคลื่อนไหวเข้าออก แต่การดูลมดูยากจึงแนะนำให้ดูอาการของลม อาการของลมที่ทำให้ท้องพอง เมื่อลมเข้าท้องก็จะพอง เมื่อลมออกท้องก็จะยุบ ไปดูอาการตรงนั้น นะ ซึ่งเป็นพื้นฐานของการกำหนด จะทำให้เห็นความเคลื่อนไหวได้ง่ายพอเห็นแล้ว รู้สึกแล้ว ครูบาอาจารย์ก็จะติดตามถามไถ่ เราก็บอกอาการ พอบอกอาการปุ๊บก็มีการเพิ่มมีการทำต่อเนื่อง เสริมเข้าไปให้การเห็นนั้นคงอยู่ เมื่อไม่เห็นก็จะมีวิธีการอื่นที่ไม่ให้จิต ไปสนใจอารมณ์อื่น ที่เรียกว่าว่างไม่มีอะไรจะทำ สิ่งที่ ไม่มีอาการหลักไม่มี การกำหนดหลัก อยู่จิตก็จะฟุ้งซ่าน จริงๆจิตมีการทำงานอยู่ตลอดแต่ว่าไม่ใช่กรรมฐานนั่นคือฟุ้งเรื่องราวอื่นๆที่นั่งคิดไปเรื่อยฟุ้งไปเรื่อย แล้วก็ช่วยคิดด้วย พอมีเรื่องเข้ามาปุ๊บก็ช่วยคิด เรื่องนั้นสีขาวขาวมากขาวน้อยขาวใหญ่ขาวเล็ก เรื่องคนเห็นภาพคนก็คนชอบไม่ชอบ ได้ยินเสียง เสียงดีไม่ดีเพราะอะไรเสียงเหล่านั้นเพราะอะไรคนเหล่านั้นเพราะอะไรสิ่งเหล่านั้นไปช่วยคิดช่วยวิเคราะห์ จนหมดเวลาพอหมดแล้วก็ ยังค้างคาอยู่ยังไม่จบ ยังไม่จบ พอบัลลังก์ต่อมาก็มีอีก อันนี้เป็นการพลาดจากการกำหนด กรรมฐานหลัก เดินดูเท้านั่งให้ดูท้อง ก็คงต้อง แนะนำพื้นฐานแบบนี้อยู่เรื่อยๆและก็ตลอด ก็จะตรงคำถามแรกว่า จะแนะนำอะไรกันนักหนา <laughs> นี่แหละคือสาเหตุมาก็ต้องมาทวน ทบทวนใหม่ เพื่อให้เกิด ความเข้าใจเป็นแนวเดียวกัน พอเวลาเริ่มลงมือปฏิบัติ เราทั้งหลายโยคีทั้งหลายจะได้ ไม่ข้ามขั้นตอน เริ่มลงมือปุ๊บจดจ่อทันทีเลย จดจ่อ ทำอย่างเดียวคือเดินดูเท้า นั่งดูท้อง คิดฟุ้งอะไรมีไม่ใช่กรรมฐานหลัก ถ้ารู้ตัว และรู้สึก ให้กำหนดทันที ว่าคิดหนอคิดหนอฟุ้งหนอฟุ้งหนอแล้วก็มาดูเท้า เดินดูเท้าก็ไม่ใช่ดูแล้วคิดในเรื่องเท้า ดูแล้วปล่อย ดูแล้วปล่อยดูแล้วปล่อยเห็นแล้วปล่อยเห็นแล้วปล่อย เห็นแล้วกำหนดเห็นแล้วกำหนดเห็นแล้วกำหนด หรือขั้นสูงก็เห็นแล้วรู้เห็นแล้วรู้ดูแล้วรู้ดูแล้วรู้ กำหนดปล่อย อาจจะมีการเทียบเคียงอาจจะมีการชื่นชมอาจจะมีการคุ้นคิดบ้างแต่อย่าปล่อยมาก อย่าปล่อยมาก ก้าวต่อก้าวเดินขวาย่างหนอ มีอะไรเกิดขึ้นขวาย่างหนอเราจะเห็นว่าขวาขยับ มีจิตสั่งให้ยกยกเคลื่อนอาการเคลื่อนของการยกเคลื่อนจากเท้าจากเดิม ย่างเคลื่อนไปย่าง ย่างก็คือย่างเป็นคำสั้นนะจริงๆก็คือก้าวก้าวย่าง ย่างหนอก็คือ ลงเหยียบ ทำไมต้องหนอคือให้มันจบ เป็นคำที่ตัดอาการ บุรพาจารย์ท่านบอกว่าเป็นตัดภพตัดชาติคำว่าหนอ รู้ อาการตัด อารมณ์ให้มันขาดจาก กันและกัน เดี๋ยวจะไปอธิบายให้ฟังทีหลัง แต่ว่าขวาย่างหนอดูอาการ ขวานี่จะเป็นอาการหนึ่งจิตก็กลุ่มหนึ่งย่างก็ไป อาการหนึ่งจิตก็กลุ่มหนึ่งหนอก็ อาการหนึ่งจิตกลุ่มหนึ่งบางคนรู้ขวาย่างไม่รู้ รู้หนอเหยียบ บางคน ไม่รู้ขวา รู้ย่างไป หนอไม่รู้เหยียบไม่รู้ บางคนย่างไม่รู้ ยกไม่รู้ย่างไม่รู้ไปรู้เหยียบ มีหลายอย่าง แต่ละก้าวไม่เหมือนกัน งานที่เดิน เป็นความหลากหลายแต่บางคนก็ดูไม่ออกเดินไปไม่รู้เลย รู้เดิน19บางทีรู้หน่อยเดียว รู้หน่อยเดียวคิดเยอะ มันมีหลายอย่าง เพราะฉะนั้นให้ทำตามอาการของจิตที่เราได้รับการแนะนำ อันไหนฟุ้งแนวทางไหนฟุ้งกิริยากำหนดตรงไหนฟุ้ง อย่าเดินไปลอยนั้น อย่าคิดไปลอยนั้น อย่าเข้าปัญหาเข้าไปสู่ตรงนั้นให้เปลี่ยนวิธีใหม่ๆดูใหม่ ยกดูใหม่ ขวาย่างหนอ ขวาย่างหนอเราดูอะไร เรามีคำกำหนดคำบริกรรมไหม เรามีอาการดูไหม ดูเนี่ยคือดูด้วยจิตนะไม่ใช่ไปก้มเท้าก้มตามองเท้า เราเห็นอาการเคลื่อนไหวไหม อาการยกเนี่ย ขาดจากเหยียบอยู่นะ อาการเคลื่อน ขาดจากยกอาการเหยียบขาดจากการเคลื่อน มันไม่ติดกัน ไม่ใช่ว่ายกกระเบื้องแผ่นกระเบื้องมันติดขึ้นไปด้วย เหยียบมันก็ไปด้วย มันก็ไม่ใช่มันจะขาดจากกัน อาการที่ขาดจากกัน มีผัสสะอยู่อาการที่กระทบมีผัสสะอยู่ พอผัสสะกระทบปุ๊บมันก็จะมีเวทนา ทำเห็นความรู้สึกตึงหย่อน เย็นร้อนลื่นเหนียวหนืด มี เห็นอะไรก็ส่งอย่างนั้น ไม่ใช่เดินไม่เห็นเลย ก็ต้องไปเดินใหม่ดูใหม่ เมื่ออย่างนี้ไม่เจอก็ต้องเปลี่ยนอย่าซ้ำเดิมๆอย่านิ่ง ข้อสำคัญคืออย่างนิ่งหาให้เจอว่ามีอะไรบ้าง ดู คล้ายๆเป็นคนสงสัยอยากรู้อยากเห็น ให้เป็นคนสงสัยอยากรู้อยากเห็นอารมณ์ที่เดิน เหมือนกับเราอยากรู้อยากเห็นหลายสิ่งหลายอย่างและมันทำให้เกิดความทุกข์เกาะ นั่นแหละ เอามาใช้ปรับกันไป และเดี๋ยววิธีการ ความรู้ต่างๆก็จะค่อยๆ เพิ่มเติมขึ้นค่อยเติบโตขึ้นไปเรื่อยๆเมื่อกำหนดปฏิบัติได้ อย่างนี้แล้วเนี่ย ท่านทั้งหลายก็จะมีเนื้อหา มีสภาวะที่กำหนดได้มากได้น้อยนะมาส่งครูบาอาจารย์ ซึ่งเป็นกัลยาณมิตรคอยรออยู่แล้ว และท่านก็จะประเมินผู้ปฏิบัติว่า ทำจริงไหม กำหนดจริงไหมกำหนดถูกไหม สติมีกำลังแค่ไหนแล้วศรัทธามีกำลังแค่ไหนความเพียรมีกำลังแค่ไหนสมาธิมีกำลังแค่ไหนปัญญามีกำลังแค่ไหน ครูบาอาจารย์จะเป็นผู้ดู แล้วก็เพิ่มเติมเข้าไป บางอย่างมากก็จะลดลงบางอย่างน้อยก็จะเพิ่มเข้าไป ซึ่งเป็นวิธีการของครูบาอาจารย์ เพราะฉะนั้นก็สรุปคร่าวๆนะ เริ่มต้นตอนช่วง เวลาจากนี้ไปก็ กำหนดแล้วก็ปฏิบัติให้เต็มที่ ถ้าใครยังมีกำลังศรัทธาน้อยอยู่ก็ตั้งอกตั้งใจว่าเรามาเพื่ออะไร เรามาเนี่ยเรามาเพื่ออะไร เราศรัทธามีความเคารพในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์จริงไหม มาแล้วจะต้องทำความเพียร ความเพียรของเราเนี่ยให้ทำก่อนเวลาทำก่อนเสมอ ไม่ใช่เพียรเพื่อนอน ไม่ใช่เพียรเพื่อสนทนา ไม่ใช่เพียรเพื่อฟุ้ง ต้องเพียรอยู่ในอารมณ์กรรมฐาน สติระลึกก็ระลึกในกรรมฐานเดินระลึก เดินระลึกรู้ระลึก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  ขยับอย่างไรยกอย่างไรย่างอย่างไร สมาธิตั้งมั่นนะสมาธิตั้งมั่นเดินก็ตั้งมั่นอยู่ในอาการเดินไม่ซัดสายไปอย่างอื่น ส่วนปัญญาก็จะเห็นเห็นเห็นรู้เห็นรู้เห็นรู้โดยอาการต่างๆเขาเรียกว่าอินทรีย์ห้าที่เป็นอุปการะต่อการ ปฏิบัติ เดี๋ยวค่อยมาต่อยอดให้ท่านทั้งหลายได้ฟังอีกทีก็สำหรับ ช่วงเช้านี้ก็ประมาณนี้ก่อนแนะนำในเบื้องต้น ส่วนการปฏิบัติคนที่มาใหม่ก็ดูที่ตาราง และดูกัลยาณมิตรผู้ที่ ปฏิบัติอยู่ก่อนแล้วเขาปฏิบัติตอนไหนนะ